หรือหรือสิเว้าก็ได้เนาะเจ้า ต่อไป
ฮอดแล้วพี่น้องครับ ชมทุ่งริเวอร์วิว
ชมทุ่งริเวอร์วิว มีงัวมีควายเนาะเบิ่งทรงเนาะ
บ่าวภูมิ ฮอดแล้วเด้นี่
เบิ่งงัวเบิ่งควายหั้นแหล้วครับชมทุ่งก็ได้ หรือว่าร้านนี้เพิ่นขายก้อยซี้นบ่พวกงัวควายกบเขียดจั่งซี้นะ
เออเนาะโอ้ผมจอดรถเพิ่นบ่นะคักขนาดบ่าวภูมิ
ร้านอาหารพี่น้อง ร้านอาหารชมทุ่งริเวอร์วิวอำเภอวังยาง
เออ
จังหวัดนครพนมเนาะ
จอดตรงนี้เนาะเฮาเนาะ
ครับ ชมทุ่งชมทุ่งกินต้มไก่บ่าวเต๋อ <laughs> ผมเห็นเขาผมเห็นไก่สองตัวนะครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยเสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับพี่น้องครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาเลาะเซาะแซบอีกเช่นเคยครับริมทุ่งหรือชายทุ่งหรืออีหยังนอนะฮะโอ้ชมทุ่งครับพี่น้องครับชมทุ่ง
ชมทุ่งริเวอร์วิวเบิ่งงัวเบิ่งควายครับพี่น้อง
ริเวอร์วิว มาเบิ่งงัวเบิ่งควายในไร่ในนาล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับไปกินข้าวพุ่นทางในพุ่นนะครับแต่ว่าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนี้ซะก่อนครับพูนพี่น้องเห็นอยู่ครับควายประมาณห้าหกตัวครับควายครับพี่น้องครับงามขนาดเลยบ่ได้นานที่สิได้เห็นนะพี่น้องเนาะบรรยากาศสุดยอดอลังการเลยครับนี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งร้านชมทุ่งริเวอร์วิว อันไหนบ่าวภู
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมสวนแล้วก็ชมวิวบรรยากาศร้านอาหาร จุดนี้ถือว่าเป็นร้านอาหารมุมลับมุมมืดสำหรับคนที่บ่มักที่ความวุ่นวายมานั่งกินข้าวเมนูอาหารอีสานครับโดยเฉพาะที่ร้าน ชมทุ่งริเวอร์วิวอยู่อำเภอวังยางในช่วง หน้าฝนในเดือนเก้าเดือนแปดจังซี่เนาะ มีเมนูแซ่บครับต่อหัวเสือครับพี่น้อง
อืม
ซึ่งเป็นเมนูประจำถิ่นชาวอำเภอวังยางชาวอำเภอวังยางนี่เพิ่นจะเลี้ยงต่อหัวเสือไว้ตามรั้วบ้านครับขายครับขาย
โอ้ ไปเอามาไปย้ายมาว่าซั่นไป
ครับ คนอยากกินครับมาซื้อ ไปกินที่เฮือนได้ครับหรือว่าคนอยากได้โชคได้ลาภก็มาเคาะได้ครับพี่น้อง
โอ้โห ไปเบิ่งดู นะครับโอ้ไก่นี่ว่าสิต้มให้เรากินมื้อนี้ ชมทุ่งริเวอร์วิว มีผักพร้อมพี่น้อง งามขนาดนะครับผักเพิ่น
ชมทุ่งริเวอร์วิวครับเพิ่น เอาผักกาดเพิ่นเป็นไม้ประดับพี่น้องนี่ มีผักสวนครัวครับเนาะผักกาดสุดยอด
สวนเพิ่น ครบเลย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในร้าน เป็นจั่งใด สบายๆมีหม้องให้นอน ผูกอู่ไว้ให้นอนอีกครับพี่น้องเผื่อคนที่ กินข้าวแล้วอิ่มแล้วก็อยากนอนพักผ่อนนะครับ ก็สามารถนอนได้นะครับ
เดี๋ยวผมพาย่างไปชมบรรยากาศ
ร้านเพิ่น
ภายในร้านอาหาร
สบาย อื้อหือ
บ่บ่เตอครับ
สบายๆครับพี่น้องนี่ชิวๆ
บ่เตอครับรอบหน้าส่วนบ่าวนายเอาสะดุ้งมายกโยนะนี่
เนาะยกในหนองนี่รถนี่
กลางน้องเลยครับ
ห่อละห้าบาทชิวๆ
ลองเกลือปลาด้วยเจ้าฮะเบิ่งดูฮะ
เกลือเนาะ
ครับ
ว่าสิมีปลาอีหลีบ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง
เกลือเบิ่งพี่น้อง
ถุงละห้าบาทครับเพิ่น
ครับ
เอาไว้ให้พี่น้องบริการเกลือปลา
จากเราจะมากินข้าวเรายังมาชมวิวธรรมชาติแล้วก็มาเกลือปลาที่เพิ่นเลี้ยงปลาใส่
เดี๋ยวผมจะลองเกลือเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่า
หนองสระครับ
สิเป็นจั่งใด เกลือปลา
งูปลาเตือปลาแม่เต็มเลยนี่
ฮะ
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
อืม มันหู้เลยนี่ มาแล้วมาแล้ว บ่าวภูมิเอ้ยมาแล้ว
ครับ ผมอยู่นี่แล้วอยู่ร้านอาหารนี่แล้วนี่ พอแล้วครับร้านเกลือปลาอยู่นี่ครับ
โอ
โอ้ปลาเสือปลาดุก
้
ปลาดุกปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาในครับตรงเรียงกันหน้านี่
อืม
ปลาเพาะตัวนี้ครับ ปลาเพาะหรือว่าปลาสวายปลาเนื้ออ่อนแซ่บ
อ๋อปลามันหน่อยๆเลยนี่สีทองนี่ปลาหยังภูมิ
ปลาในเดี๋ยวครับตัวนี้ใส่
ปลาทองบ่ อาจจะเป็นปลาในเนาะ
เดี๋ยวอย่างต้มดูบรรยากาศ เออ บ่าวเตอครับผมได้บนนั่นนะครับ
ฮะ
ได้อยู่กลางเลยบ่าวเตอนี่
ใส่
อยู่กลางเลยครับกลางหนองซ่าเลยครับ
โอ้ มาแรกนี่เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเกลือไปหน่อยหน่อยหนึ่งเด้อ มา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 โอ้โหคุณอ่ะบ่าวภูมิ เบิ่งป่าคุณอ่ะ
โอ้โหพี่น้องครับบ่าวเตอเก่งขนาดพี่น้องเอ้ยเอิ้นปลามากินข้าวครับ
โอ้
พี่ลึกแล้วปลาไม่นี่
โอ้ไปเอาสะดุ้งบ่าว นายมา อ๋อ
สุดยอดนะบ่าวเตอ ปลาครับมีทุกประเภทเลยไหมนี่
โอ้บ่าวภูมิ
ปลาเนื้ออ่อนปลาดุกปลาเพาะแล้วก็มีปลาตะเพียนปลาในก็มีนี่
ปลานิ่นใหญ่พุ่น
ครับ
โอ้ครับโอ้มีกบอีก
อันนี้แม่นบ่อกบเนาะ
นี่ก็กบแล้วครับภูมิ โอ้ใครจะกินต้มกบก็ได้การแล้วนี่ อืม
ต้มกบสุมมะขามเนาะเอาแม่นมื้อนี้ฮะนี่จักสามตัวระยะนะนี่
เนาะ
เต็มหม้อพอดีนะครับกบมีตัวใหญ่ครับนี่
<laughs> มีแต่เมนู เออพ่อพ่อมีแต่เมนู สวัสดีครับมาแล้วบ่าวภูมินี่
สวัสดีครับ
อันรับเป็นไผนี่
เฮ้
รับเป็นไผ
เราเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าของร้านอาหารครับชมทุ่งริเวอร์วิวเนาะที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมครับวันนี้มาเยี่ยมมายามมาซิมเมนูเด็ดเมนูแซ่บๆที่ร้านอาหารนี่ของพี่นี่
อืม ขออนุญาตใส่
ไอ้มีหยังที่เป็นเมนูแนะนำมานะช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้ก็มีพวกไอ้ผัดเผ็ดกบ
โอ้
ผัดเผ็ดกบต้มกบจังซี่เนาะ
ครับ ครับผม
เออ
บ่าวเตอแล้วมักกินก้อยกบครับ
อ๋อ <laughs>
เจ้าเมื่อซิดบ่ได้กินบ่มี
เอ๊ะ ได้อยู่บ่ก้อยกบ
มีแต่ยำแล้ว
โอ้ ยยำกบยำกบ
ยำกบพี่น้อง
ครับ
เอาต้มกบหั่นล่ะต้มกบหั่นล่ะอาจจะกินต้มกบ
สั้นบ่าวเตอสั่งเมนูกบเนาะอาจจะเป็น
ครับ
ผัดเผ็ดหรือว่าต้มก็บ่จักแล้วเนาะตั้งแต่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัตเตอร์เพิ่นไอ้
เจ้าภาพครับ
อยากต้มกบกับสิจานให้
โอเคครับโอเค
เฮ้ย พี่น้องได้กินต้มกบแล้ว
ครับ <laughs>
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ครับผม
เจ้าของใจดีครับมื้อนี้ จัดให้ว่าซั่นว่าแต่เรามีเอี้ยนมานำได้อ้ายมื้อนี้
บ่
นี่เด้นี่
บ่พัดบ่
ได้ นี่ได้เอี้ยนมาพร้อมนี่
บ้านน้องสังแม่นบ่
แม่น
บ้านน้องสังเป็นของที่เด้อ
โอ้คักอีหลีจังวะ
สี่พันตัวครับ
อ๋อ
สั้นมานี่ขอจักร้อยตัวครับต้มให้บ่าวเตอกินครับ
ครับ
<laughs>
ผมเมื่อห้าเมื่อได้เจ้าร้อยตัวนี่
มันผมเลี้ยงไว้สำรองหลายรุ่นนะนะรุ่นน้อยก็มี
พี่น้องครับตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวใหญ่ใช่ครับ คนไทยมากกินกบนี่มาบ่นี่ครับนี่สุดยอดเลยครับนี่
บ่ผิดหวังเนาะ
ครับมีทุกเมนูครับปิ้งก้อยลาบเนาะต้มเนาะ ผัดเผ็ดต้มยำนี่สิ
มีอันผักอัน อีตู่บ่ผักอะไรวะ
ผักกะแยงบ่
ผักอีตู
ผักขะแยงผักขะแยงโอ้
มีครับมี
นี่แล้วนี่
ได้การสละครับพี่น้องครับผักขะแยง
ขอขอครับตัวหนึ่งครับขอตัวหนึ่งนี่ครับ
โอ้ยผักอีตู่ว่าซั่นเจ้าของว่ะ
พี่น้องเอ้ยขอเบิ่งตัวกบบ่าวเตอครับนี่
หึ
นี่จับให้เบิ่งนะตัวหนึ่งนี่
โอ้บ่พูดมาจับกบเป็นเลยครับพี่น้องครับ ฮะดิเบิ่งเราจับครับ
อืมพี่น้อง
ป๊าด
นี่บ่าวเตอนี่ กบนี่ กินตัวเดียวนี่อิ่มเลยครับต้มส้มมะขามนี่
อืม
สุดยอดใส่ผักขะแยงเนาะ
เว้ย สดน้ำมันร้อนโกโก้แล้วแล้วนี่
นี่พี่น้องครับ
ได้การ
ครับขอบคุณครับ
เป็นหน่วยกล้าตายครับลั่นตับตับ
มันมีเสียงลั่นไหม มันเป็นยังไงเจ้าป่วยจะเป็น
หมาผมกำลังเป็นหน่วยกล้าตายครับหน่วยซิลหน่วยซิมครับพี่น้อง
นี่คิดฮอตบ่าวเตอเห็นไรคิดฮอตบรรยากาศตอนที่ไปเที่ยว The Rock View Point สปป.ลาว
เอ
ตาข่ายลอยฟ้าสีชิเลย
อ แบบเดียวกันเลยเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ตกนี่บ่เป็นยังได้นี่
เออ
เย็นสบายให้มันตกขนาดนี้
บ่เละบ่เละ
แม่น นี่พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยนี่
เอาคือลั่นตับตับแท้
ตะข่ายลั่นพี่น้องเอ็นตับแล้วก็ตับตับอยู่นะผมนักนี่หกสิบเจ็ดกิโล บ่าวเตอลองบ่
บ่ลองครับเพราะว่า
บ่ลองสิ
น้ำหนักผมนี่คูณสองครับบ่าวภูมิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ไปนอนปีเนาะนี่เนาะ
เอาลองมาดู สิไปไปไหนเอาเบิ่งดูเอา พี่น้องครับนี่คือจุดเสี่ยงภัย นะครับหน่วยกล้าตายของเราครับได้ทดสอบทดลอง
เราว่าข้างล่างมีจระเข้เลยเหรอวะ
อืม เอาส่วนกินอยู่ได้เมื่อกี้นี้ ลาบจระเข้แล้ววะ
โอ้ยอาเต้บุกล้าลงตัวนี้ฮะยันเปียก บริยานตกยันเปียกมันจะขึ้นมายากนะ
เออมันต้องหย่อนลงไปอีกเลยครับภูมิ
นี่บ่าวเต๋อสังเกตเบิ่งนี่เวลาผม ตีอยู่นี่ฮะปลามันแล่นมาหาเลยนี่
เออ ปลายุ่มยำยุ่มยำอยู่ข้างในพี่น้อง
เอาสมมติว่าผมลงไป มันขึ้นมาให้เดี๋ยวมันขึ้นมานี่
เออปีนขึ้นมาคือเก่า เออก้นเจ้าแหละมันสิจุน้ำเลย เบิ่งบ่าวภูมิครับพี่น้อง
ลึกบ่วะนี่
หน่วยกล้าตาย <laughs> โทรศัพท์เอาไว้เหรอวะ
มาแล้วครับมาแล้ว
ลุงนั่งแบบว่า หน่วยกล้าตายครับพี่น้อง
ผมมาย่านเนี่ยผมย่านเสื้อขาดเบิ่งเสื้อซะก่อน
เออ หน่วยซิวครับพี่น้องครับ
ถ่ายรูปไปพันนิ่งเลยวันละเด้อ
น
โอ้ยี่เปียกหมดพี่น้องเอ้ยกำลังนี่
เออ นี่คือหน่วยกล้าตายของเราครับ
โอ้พี่น้องครับ
เป็นไงชิวป่ะ
ซิ่วแล้วมันนี่ปลาตอดนี่
เออชิวๆเลย
นี่ปลาครับนี่
ชิลๆพี่น้อง
คนไทยที่อารมณ์ร้อนเวลามาสั่งกับข้าวกินนี่มานอนทานได้ครับใจมันสิเย็นลงเพราะว่าก้นมันแช่น้ำพี่น้อง
อืม
<laughs>
โอ้คักขนาดครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศสบายๆชิลๆ
โอเคเนาะ
คิดฮอดสาวๆอยู่เดี๋ยวเราวิวควายได้บ่าวภูมิสาวหยังฮึ
ครับ ด้านเปิดพยาเพิ่นแล้ว
อืม
สาวติ่งคำสาวปูเป้เนาะเพิ่นเป็น
เออหลายคนได้
นักท่องเที่ยวจากเวียงจันทน์มาเล่นซิปไลน์ The Rock View Point ที่แขวงคำม่วนด่านเปิดเราไปเที่ยวกัน
จัดไป
ครับแต่ว่าวันนี้เรามากินเมนูแซ่บๆที่ร้านชมทุ่ง ริเวอร์วิวอำเภอวังยางเมนูเด็ดครับต้มกบส้มมะขามแล้วก็มีเมนูพวกต้มเป็ดปลาไหลครับ
ต้มกบ
ต้มกบเนาะมีเนาะแนวแซ่บเนาะ
แม่นแล้ว